โอ้เงินเยอะแยะเลยครับ นี่เงินใครครับเยอะแยะเลยครับ กี้ขอสักใบหน่อยได้ไหมครับ เฮ้ย ไอ้กี้นี่มันเงินฉันนะ เงินคุณนายมั่งมีอย่ามายุ่งนะ ฮะ สาวสวยดูไอ้กี้ให้ฉันหน่อยสิ เนี่ย เอาเงินฉันคืนมานะจ๊ะ แหมฉันอุตส่าห์เก็บหอมรอมริบ คุณนายครับ ขอให้กี้หน่อยนะครับ คุณนาย ไม่ ไอ้กี้แกถอยไป เป็นเจ้าพ่อนะไม่ใช่เหรอเป็นเจ้าพ่อจี้สายมู หาเงินเองสิ อันนี้เงินฉันนะยะ เงินฉัน คุณนายผมขอ คุณนายคะให้เขายืมหน่อยเถอะนะคะ คุณนาย ไม่อะ นี่คือเงินฉันทั้งหมด ฉันจะนอนเฝ้าเงินฉันอยู่ตรงนี้อะ ใครก็ห้ามยุ่ง
คุณนายครับ ขอนำโชคสักแบงค์หน่อยนะครับ นำโชคจะเอาไปเปย์สาวนะครับ คุณนาย
โอ้ยเบื่อจังเลย คุณนาย ให้หน่อยนะคะ
คุณนายครับ โชคขอหน่อยนะครับ ให้โชคยืมก็ได้ครับ โชคให้ดอกนะครับ คุณนาย
โอ้ยตื้อจังเลย ฉันง่วงจังเลย เดี๋ยวเอาเงินฉันไปเก็บก่อนนางสวย นางแสนสวยเอาเงินไปเก็บ